เขาบอกคุณมีแฟนเหรอครับคุณ
ว้าย เรื่องจริงนะ
เลยเหรอ
เอ
เลยเรื่องจริงไหมเขาลือมาว่าเมื่อกี้เลย
อ
<chuckles> ใครคะ
เออ
ใครคะ <chuckles>
แถวนี้เลยเนี่ย
<laughs> ลือมาว่าเออ
ก็ก็ก็มีค่ะ มีแล้วก็มีคนที่เราคบมาสักพักแล้วค่ะ
อืม
เออแต่เหมือนคนไม่ค่อยได้เห็น
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้
ใช่จริง ๆอะเดียไม่ได้ปิดเลยนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบเปิดหรือว่าลงรูปอะไรกันแต่ทุกอย่าง
อืม อืม
ไปกินข้าว อะไรอย่างเงี้ย ปกติเลยค่ะแต่อาจจะคนไม่ค่อยสนใจ
อา
หรือว่าเราใส่แมสบ้าง
เออ
อืม
เราพรางตัว
ที่ อืม
เวลาเราไปเราพรางตัวไหม?
เรา จริง ๆเดียไม่ได้พรางตัวนะ แต่บางทีไม่ได้แต่งหน้าไง เราก็จะใส่แมส
เออ
แต่วันไหนถ้าหน้าสวยเราก็เปิดหน้าก็ม
เออ เอี
แต่
ใช่ค่ะ
อ
ไม่ค่อยไม่มีภาพหวานหรืออะไรโพสต์ลงในโซเชียลให้แฟนๆได้
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นนะคุณ
มันเหมือนกับว่า พอเราไม่เคยโพสต์เรื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะ เดียก็เลยเริ่มชินกับ กับตัวเองอะค่ะ ในการที่จะโพสต์ Social ลงแต่แบบอัปเดตเรื่องงานหรือไลฟ์สไตล์ของเรา เราก็เลยไม่ค่อยลงอะไรที่เป็นความรักเท่าไรอะค่ะ
แล้วคุณถ่ายรูปคู่กันบ้างไหม
โอ้ ได้ ถ่ายรูปคู่มีเป็นพันเลย
โอ้มีพัน
เออ
แต่ไม่ลง
เลย
แต่ไม่ลงเออ
ไม่ลง
หรือมามี
เกรงใจอะ เกรงใจเขา
มีไอจีคู่ของกันและกันฟอกันสองคนอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่
หลุมไหมหลุม
เขาไม่เล่นไอจีด้วยค่ะ
อ๋อ อา
เหมือนเขาก็ไม่ค่อยเสพ Social ด้วยเลยทำให้คนสืบยาก
อืม
หรือว่าไม่ค่อยเห็นเขาใน
เออ
Social อะค่ะ
เออ จริง ๆ เขารู้ไหมว่าแบบว่า เฮ้ย แฟนเขานี่คือแบบออกสื่อบ่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ
เขาก็น่าจะรู้อยู่นะคะแต่ว่าแรก
เออ
ๆ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นดาราหรือเป็นใคร อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ?
คือเขาอาจจะรู้ว่าเป็นนักแสดง แต่เขาไม่เคยเสพผลงานเลยอะค่ะ เขา เขาไม่เคยดูงานละครไทยเลยอะ
เออ
เศร้าไหม <chuckles> แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะ
เออ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาเกิดการหึงกัน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ ๆ
แสดงว่าทุกครั้งเวลาเธอจะรับบทอะไรเธอต้องให้เขาดูก่อนไหมหรือว่ารับเลย
ใช่ เขาไม่ ไม่ต้องเขาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เขาบอกเธอทำไปเลย
<laughs>
ฉันไม่รู้เรื่อง ไม่ดู
เอ
<chuckles>
ไม่สนใจเลยสิ
อ เออ
คือเขาไม่เสพอะค่ะใช่ไม่เสพเท่ากับไม่ต้องรับรู้
อืม
ไม่ต้องซีเรียสเออ
อืม ๆอย่าง อย่าง อย่างดาราบางคนก็จะมีข่าวแบบ อะ กับคนนู้นคนนี้ พระเอกคนนู้นคนนี้จิ้นกัน
ค่ะ
แฟนเราก็จะไม่ว่า
ไม่ว่า ไม่รู้สึกอะไรเข้าใจ
อืม แล้วเพื่อนเขาไม่ส่งให้เขาดูบ้างเหรอว่า
เหรอ
ก็ส่งแต่เขาก็
นี่มีข่าวคนนี้
อืม นั่นน่ะสิไม่
เออ <laughs>
ก็เขาก็ดูไม่เป็นไรอะค่ะ
แต่เขาเลือกที่จะไม่ถามเธอเลยเหรอคุณ
เออ
ไม่ เพราะว่าคือบุคลิกของเดียเองอะ เดียดูเหมือนแบบเขาก็ไว้ใจแหละ เราก็ไม่ใช่เป็นคนแบบเหลาะแหละ หรือว่าทำอะไรให้ต้องกังวลน่ะค่ะ
อืม ๆ
เหมือนตัวเราเองเราก็ชัดเจน
อืม
ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้กังวลอะ เออ เป็นอย่างงั้นมากกว่าค่ะ
เออ
พวกเราดูเหมือนคบกันนิ่งๆ
ไหน
เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ จริงค่ะ ก็นิ่ง ๆจริง
อืม
ๆ ก็เลยไม่มี
อืม
อืม
ใครรู้เลย <chuckles>
อยากอยากให้รีวิวคู่ของเธอหน่อยสิดียังไง
เออ
อุ๊ย
อ่ะ
รีวิวเหรอยากเลยอะ
เออ เขาน่ารักตรงไหน?
เขาก็เหมือนแบบเข้ากันได้ตรงที่ว่าเราคุยกันรู้เรื่องอะค่ะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่
อืม
แล้วก็รับฟังความ ความคิดเห็นของเรา เวลาเราเห็นเขายิ้มรู้สึกว่า เออ เขาเป็นความสุขของเราได้ แค่นั้นเลยอะ คือ คือเราเห็นเขาแล้วเราไม่เหนื่อย แล้วก็สบายใจ เท่านั้นเลยอะค่ะ
เออเออ จริง ๆ มี แพลน แบบจะมองไปถึงอนาคตกันบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ย?
โอ๊ย ของเดียเหรอคะ จริง ๆ ก็ยังเรื่อย ๆ นะคะ อยากแบบให้เราดูแลกันและกันให้ดีก่อน ณ ตอนนี้ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้รีบเร่งอะไรด้วย
อืมอืม
เดียก็รู้สึกว่าเดียอะยังเด็กอยู่เลย
อืม
เดียเด็กไหม?
หมายถึงว่าเรารู้สึกว่า
เด็ก
อายุเรามัน มันโตขึ้นเรื่อย ๆ แหละแต่เราอะรู้สึกว่าเรายังอยาก
เออ
อยากวิ่งเล่น อยากไปเที่ยวคนเดียวอยู่ อยากแบบไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราอะค่ะ
เออ
แต่จริงๆเขาโตกว่าเราไหมคะ
เออ เขาโตกว่าเราเยอะอยู่อะค่ะ
เออ แล้วอย่างตัวเขาเองเขาอยากไหม อยากแบบวางแผนอนาคตแล้ว มีครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย
เดียก็ไม่แน่ใจอะ แต่เดียก็คิดว่าเขาก็คงน่าจะอยาก แต่เขาอะอาจจะยังไม่อยากจะมาพูดอะไรให้กดดันเราอะค่ะ เพราะเขาก็น่าจะรู้ว่า
อืม
ณ ตอนนี้เราก็ยังทำงานอยู่ แล้วก็งานของเราก็
อืม
ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบไปถึงขั้นนั้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดปุ๊บปั๊บมาอย่างนี้แล้วคุณ
อืม ๆ
อุ๊ย
คุณคุณจะพร้อมไหมล่ะครับคุณ
ยังไม่รู้ เดี๋ยวก็รอดูในอนาคตว่ายังไง
เอ
เออ
<chuckles>
อ
กี่ปีแล้วเดียวคนนี้
สาม ปีกว่า ๆ ค่ะสาม
อื
ปีครึ่ง ประมาณเนี้ยค่ะ
ม ๆ ๆ
เอออาถงอาถรรพ์แล้วคุณ
อะไรนะคะ ใช่ค่ะ ก็พ่อแม่ก็เจอกันทั้ง สอง ฝ่ายแล้วล่ะค่ะ
อุ๊ย
เอ๊ย ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ
อ่ะ
ดูจริงจังนะ
เราอะ
เราเราจะ
เจอกันทั้งสองฝ่าย
เราอะเรา
เราจะ
เออ
อะ ไม่ใช่ๆ
เออ
ๆ เอาใหม่ ๆ <chuckles> เราเจอพ่อแม่เขา
<laughs>
ส่วนเขาก็มาเจอพ่อแม่เรา
อาก็คือต่างคนต่างรู้จัก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทางบ้านเดียอยู่อุดรค่ะ ทางบ้านเดียอยู่อุดร
อืม ๆ
ก็คือผู้ใหญ่รับรู้
แต่ก็ แต่ก็ผ่านเลขสามกันมาแล้วสามสามห้าเจ็ดเก้าเลขเลขอาถรรพ์
รับรู้ อ๋อ อ้าวเหรอ เลขอาถรรพ์
เออ
อืม ก็ผ่านมาแล้วนะคะ
อืม
ก็ทะเลาะกันจนเข้าใจ
อืม
จริงเหรอเคยทะเลาะกันหนักเหมือนกันเหรอคุณ
ใช่ ก็ทะเลาะกันเรื่องจุกจิกอะค่ะ จริง ๆมันไม่มีปัญหาใหญ่
อืม
ๆ ที่แบบ คือพื้นฐานแล้วเขาเป็นคนดีอะค่ะ จิตใจดี เท่าเนี้ยคือโอเคเลย คือเราทะเลาะกันเรื่องเล็กน้อยแบบโมโหหิว หิวข้าว เราช้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เราแต่งตัวช้า คือมันเป็นไร้สาระมาก มันเป็นอะไรที่แบบมันปรับกันได้
เออ
อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ
เออเออ
เราเชื่อไหมเรื่องเลขอาถรรพ์เนี้ยคุณ
เออ ไม่รู้เหมือนกันน่ะค่ะ คือแต่เดียก็พยายามทำ ทำแบบความสัมพันธ์ให้ดีที่สุด เดียไม่ได้แบบไปยึดติดว่า เฮ้ย มันจะเกิดเรื่องไม่ดีแล้ว อย่างเงี้ย เดียพยายามไม่คิดอะค่ะ ก็ปล่อยไปตามชีวิตของเราในแต่ละวัน
อืม
อืม
อืม อย่างอย่างคู่เราถ้าสมมุติเป็นเรื่องการแต่งงาน
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย จะแบบฟ้าผ่าไหม จะ หรือจะต้องเปิดตัวก่อนว่าคนนี้คือแฟนฉัน
เออ
อะไรอย่างงี้
อุ๊ย เดียตอบไม่ได้เลยอะคือเดียก็ยังไม่รู้จังหวะชีวิตของเดียว่า
เออ
เดียจะลงรูปไว้ไหมนะ มันก็ มันก็เป็นจังหวะที่เรากำลังคิดอยู่ หรือว่าอาจจะรอให้ถึงจุดนั้นเลย
อืม
แล้วได้เห็นพร้อมกันไปเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
อาเห็นพร้อมกัน
ก็เดียก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่า เดียจะอยากลงรูปตอนไหน มันเป็นฟีลแหละ แต่ตอนนี้เดียยังแฮปปีกับแบบนี้
เออ
แล้วเดียก็ เดีย เขาเรียกว่าไงอะ เหมือนเขาอะเป็นคนนอกวงการอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาลงรูปแล้วแบบมีคนวิพากษ์วิจารณ์
อืม
เดียเกรงใจเขา เพราะเขาไม่ได้มีเกราะตั้งรับเหมือนพวกเราอะค่ะ ที่แบบจะมานั่งวิจารณ์
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบเนี้ยมีความสุขกว่า แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง drama ไม่ต้องเครียดด้วยอืม
เออ แสดงว่าวาเลนไทน์นี้ไม่เห็น อาจจะเห็นแค่มือกับดอกไม้
อ๋อ อยากเห็นมือกับดอกไม้เหรอเอ๊ยเอ๊ย
<chuckles> เออ เออ
เดี๋ยวเก็บไปคิดเป็นการบ้าน เออ
เออ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ่ะ